ครับวันนี้นะครับก็ พามาดูคุกขี้ไก่นะครับ ตามประวัติศาสตร์นะครับรศ112ของเรานะครับ นี่บริเวณข้างนอกนะครับ คุกขี้ไก่นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นอิฐนะครับอิฐสีแดงนะครับที่ ฝรั่งเศสนะครับ สมัยนั้นนะครับทำมาไว้เพื่อกักขังคนไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะครับ ว่าคุกขี้ไก่นั้นเป็นอย่างไรบ้างครับนะครับ เป็นบริเวณข้างในคุกขี้ไก่นะครับที่ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ที่ได้กักขังคนไทยนะครับ
ก็อยู่นี่แหละเพราะว่าคุณเป็นนักโทษ
ทำไมเขาถึงเรียกกันว่าคุกขี้ไก่ เพราะคนไทยชั่วชีวิตเกิดมาไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครมาตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งก็ไปทะเลาะกับมัน มันจึงเอาไปขังไว้ในคุกเนี่ยทีละ10 คนนะครับคนมีความผิดมากเอาไว้ชั้นบน5 คน คนมีความผิดน้อยเอาไว้ชั้นล่าง5 คนแต่ประเดี๋ยวคุณไปจอดรถตรงเนี้ยนะครับริมหน้าเนี่ยนะครับมีประตูบานเท่านี้ที่คุณยืนอยู่เนี่ย เดี๋ยวคุณไม่สามารถจะไปเดินเข้าเดินออกเขาได้หรอกคุณจะต้องก้มหัวมุดกันเข้าไป เพราะเขาไม่ได้ตอกเข็มไว้หรอกครับเวลานี้มันจมดินไป3 ศอกก็เหลือประตูครึ่งบานเท่านั้นถ้าคุณไม่ก้มหัวเข้าไป หน้าผากคุณก็ขู่ข้างบนนะครับแต่ก่อนจะเข้าให้คุณมองไปข้างหลังเนี่ยนะคุณจะเห็นโบสถ์สีขาวตั้งงานตั้งอยู่โบสถ์นั้นมีชื่อว่าวัดปากน้ำแหลมสิงห์เป็นวัดหลวงนะครับวัดนี้เมื่อวันในหลวงเขาเผา ในหลวงรัชกาลที่9วัดนี้เขาก็วางดอกไม้จันทร์เหมือนกันมีเจ้าวาดอยู่องค์ท่านชื่อว่าหลวงพ่อสุนนะครับ มันมาใหม่ๆมันไม่รู้ตรงนี้เป็นน้ำเค็มนะครับไอ้คน ทหารฝรั่ง100 คนที่เนี่ย ไปอาบน้ำที่วัดเขา แล้วก็ไปเอาไก่วัดมาเลี้ยงไว้บนเนี่ยก็เป็น100 ตัวเลย ข้ามโลไก่มาขี้รถหัวคนไทยเราเขาจึงให้ฉายาว่าคุกขี้ไก่นะครับ ใน11 ปีนะครับ ที่มันปกครองเราอยู่นะครับเพชรพลอยก็ขุดไปบ้านมันนะครับคนในคุกเรานี่ไม่เคยอาบน้ำเลยเนื้อตัวผู้พองเปื่อยตายมันก็จับโยนทิ้งน้ำไปเมื่อก่อนตรงนี้เป็นแม่น้ำอยู่แล้วกลายเป็นแผ่นดินขึ้นมานะครับมันจึงจมดินไป3 ศอกเนี่ย เข้าใจนะครับ มีใหญ่ที่ท่านหลวงพ่อองค์นี้จะห้ามยังไงมันก็ไม่ฟังพระอยู่ส่วนพระไม่ต้องมายุ่งกับพวกมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราทนทุกข์ทรมานที่มันกดขี่อยู่ที่นี่เป็นทั้งโรงครัวเป็นโรงพยาบาลด้วยนะครับคุณเชื่อไหมคน10 คนที่ถูกขังในคุกเนี่ยครับวันวันหนึ่งเนี่ยมันเอาข้าวไปหม้อเอากลับไปหม้อเนี่ยนะครับคนเป็น10 คนอยู่ในคุกเนี่ยคุณ มันควรจะใส่ถ้วยใส่ชามได้คนละใบไม่ครับ มันเอามาข้าวตั้งไว้นะครับเอากับข้าวเทไปในหม้อข้าวมันเอาไม้กวนให้เข้ากันดีแล้วมันเทวางไปที่ประตูคุกเนี่ยสมัยนั้นคนไทยที่ถูกขังในคุกที่เหลือตายจากเนื้อตัวเปื่อยเนี่ยนะครับ ต้องเอามือเอื้อมมาเก็บข้าวกินทีละเม็ดเหมือนกับไก่เหมือนกันนะ สร้างความทุกข์ยากให้เราอย่างเหลือแสนถึง11 ปี สิ้นรัชกาลที่3รัชกาลที่4เสด็จมาเที่ยวน้ำตกพลิ้วแล้วท่านก็กลับไป รัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์ได้2 เดือนท่านรู้ดีระหว่างนั้นคนไทยตกอับมากนะครับ ไม่ว่าจะทำไงฝรั่งเศสรังแกเราเกินท่านจึงลงเรือออกจากวังมานะครับแล้ววิ่งขึ้นไปจันทบุรีไปที่ค่ายตากสินของเราทุกวันเนี่ยแม่ทัพใหญ่ฝรั่งเศสอยู่นั่นก็มีการเจรจากัน เฮ้ยมึงปกครองเข้ามา11 ปีสู้สร้างความทุกข์ยากให้ข้าอย่างเหลือแสนเพชรพลอยบ้าข้าเองก็ขุดออกไปเหลือแล้วนะ เองคืนให้ข้าเถอะ ถ้าเองยอมคืนให้ข้าได้เองไปไปฝั่งโน้นนะข้าให้เองหมดเลยเราต้องแลกในการเสียเสียด้านศีลพลพระบอกกอกงให้มันไปเราจึงเป็นไทยขึ้นมานะครับเมื่อเราเป็นไทยขึ้นมานะครับ ก่อนที่มันจะยกทัพกลับไปประเทศมันมันย้อนถามแล้วว่าเรือรบเข้ามาถึง10 ลำพร้อมปืนในเรือมันหายไปไหน2 ลำเองบอกข้าด้วย ข้าจะได้เอากลับไปเรารู้ครับแต่เราไม่บอกเขาคุณเข้าใจนะครับเรือรบสมัยโบราณมันเป็นเรือไม้นะครับ11 ปีไอ้ปืนนี่หนัก5 ตันเดี๋ยวพอผมเล่าจบให้คุณไปอ่านป้ายแผ่นนี้นะครับ ชื่อปืนนะงมมาจากไหนชื่อมันชื่ออะไร แต่ห้าสร้างมันเรียกอะไรมันอยู่ในป้ายแผ่นนี้นะครับ เมื่อมันไม่ได้ปืนกลับไปนะครับมันจมอยู่ที่บ้านเราเนี่ยจมอยู่ทั้งเรือทั้งปืนนะครับแต่เมื่อเราได้คืนมาแล้วมันถอยทัพกลับไปแล้ว เรามีปูนพอดีเราก็ทำปูนให้ปิดประตูหน้าต่างให้อะไรให้นะครับแต่ไม่ทราบเหตุผลอะไรไอ้ฝรั่งเศสนี่มันต้องทาสีแดงทั้งนั้นเลยเขาจึงเรียกกันว่าตึกแดงตึกแดงนะครับเวลานี้ที่ตาเต้านี้2 ชั้นเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ก็ทาสีแดงที่นี่อำเภอชั้นเดียวก็ทาสีแดงคุกขี้ไก่ก็ทาสีแดงแล้วก็มีของสำคัญอยู่อีกสิ่งหนึ่งที่มันสร้างขึ้นไว้นะครับ บางทีคุณอาจจะยังไม่ได้ไปชมนะโบสถ์คริสเตียน ที่จันทบุรีครับที่เขาเรียกโบสถ์แม่พระนั้น70 จังหวัดในประเทศไทยไม่มีโบสถ์ไหนสวยเท่ากับที่นี่ แต่เขาทำมาแล้วนะครับก็ไม่มีใครเข้าไปถือกินกินเป็นกันมาเพราะว่า เรา รัชกาลที่5มาขอคืนได้แล้วก่อน เราจึงเป็นไทยขึ้นมาทำสวยงามก็ยกให้กรมศิลป์ดูแลเลยจนกระทั่งขนาดนี้ผมก็มานั่ง7 โมงเช้าผมยังเปิด4 โมงเย็นปิดอยู่อย่างนี้ครับจนกระทั่งนี่ผุพังหมดแล้วนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วถึงกำหนดเขาจะมาซ่อม พอมาวัดแล้วอะไรแล้วสั่งซื้อของในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตไปก่อนก็เลยหยุดนี่พอซ่อมเสร็จแล้วนะครับแล้วปีเนี้ยเขามีหนังสือมาถึงผม สงกรานต์ปีใหม่แล้วจะมาซ่อมให้นี่ผมก็คอยอยู่ครับป่านนี้ยังไม่มาซ่อมที่ประตูหน้าต่างผมไม่ได้เปิดนี่ไม่ใช่ขี้เกียจนะครับเปิดแล้วมันผุพังหมด ต้องยิงไม้ไว้อย่างนั้นครับนี่ที่เปิดเข้าได้นี่ผมก็จ้างเขาจ้างมาทำให้ ผมจะนั่งอยู่เนี้ยก็ไม่เคยหยุดไม่เคยขาดเลย ถ้าผมจบลงตรงนี้นะครับก็เสียชื่อลุงเล็กตึกแดงหน่อยนะครับผมมีของขวัญให้พวกคุณทุกคนเลย เวลานี้พวกคุณมีมือถือกันแล้วทุกคนใช่ไหม ถ้าคุณอยากจะทราบประวัติศาสตร์กลับไปบ้านไปเล่าให้ญาติฟังมาถึงตึกแดงมีลุงคนนั้นแกชื่อแต่เล็กแกเล่าและแกบรรยายฟังแต่มันก็ท่อนท่านลืมไปแล้วไม่ต้องกลัวนะครับใน YouTube ก็ได้ในไลน์ก็ได้คุณเปิดเครื่องปุ๊บพิมพ์ชื่อผมลุงเล็กตึกแดงใส่ไปแล้วเปิดตัวก็จะเห็นผมนั่งบรรยายฟังใหม่ได้ตั้งแต่ต้นจนจบตรงนี้เอง ขอบคุณครับที่บ้าน
ขอบคุณค่ะ